สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับนำเหรียญ พระเกจิ และเหรียญหลายๆอย่างนะครับ ที่วงการนิยมและวงการ กำลังเล่นหากันนะครับ นี่ครับ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับ เป็นเหรียญท้าวมหาพรหมนะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิท้าวมหาพรหมเอราวัณกทมนะครับ เพื่อแจกเป็นที่ระลึกกับให้ผู้มาบริจาคนะครับ เงินสมทบทุนเข้ามูลนิธินะครับ มีพิธีพราหมณ์ตามประเพณีโบราณครบถ้วนนะครับ โดยศิษย์ที่สำเร็จวิชาพรหมศาสตร์ สายอาจารย์เฮงไพวันนะครับ รวมทั้งพิธีสงฆ์นะครับ มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อทูลวัดโพธิมิตรนะครับ ร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ เหรียญนะครับออกแบบมาได้เหมือนองค์จริงนะครับ ของ องค์พระพรหมเอราวัณนะครับ ที่เป็นที่นับถือและสักการะ ของคนไทยและคนที่มีเชื้อสายไทยจีนนะครับ สังเกตได้จะมีทัวร์จีนลงมาไม่ขาดสายเลยนะครับ นี่ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ครับทั้งหมดเลยนะครับ หลายเหรียญนะครับ วันนี้นำมาลงเป็นความรู้ ให้สำหรับเพื่อนๆ FC รับชมกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ให้สังเกตนะครับ บริเวณพื้นเหรียญครับ จะเรียบตึงนะครับ และมีผดนะครับ ขึ้นตามพื้นเหรียญทั่วไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ ซึ่งผดนะครับ น่าจะเกิดจาก การรีดแผ่นโลหะนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วนำมาปั๊มเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยผดนะครับ ขึ้นเล็กน้อยนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ และจุดต่อมานะครับ ให้สังเกตนะครับเพื่อนๆ สังเกตเส้นกระหนกนะครับ เส้นกระหนกของหูเหรียญนะครับ จะมีเส้นต่อนะครับ ชัดเจนนะครับ เส้นต่อนะครับนี่ครับ จะไม่กลืนเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ถ้ากลืนเป็นเส้นเดียวกันจะเกิดจากการถอดบล็อกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ ฝั่งนี้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ และจุดต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ไข่ปลาบริเวณรอบขอบเหรียญนะครับ ประมาณตำแหน่งเม็ดนะครับ จะติดกับขอบเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ จะเป็นอยู่เม็ดเดียวนะครับ เห็นรอยผดไหมครับ จะติดอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ ใครบูชาพระพรหม เทวดารักนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่พิธีการดีมากนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ กับการปลุกเสกนะครับ และจุดต่อมานะครับ บริเวณสันขอบของหูเหรียญนะครับจะมีร่องรอยของการตะไบแต่งบล็อกอยู่นะครับ นี่ครับ เวลาเราดูให้ตะแคงหน่อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นตำหนิเอกลักษณ์ของเขาครับอยู่บริเวณตำแหน่งนี้ครับ นี่จะเป็นรอยอย่างนี้เลยครับ จะมีแทบทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆผมลองหยิบเหรียญอื่นให้ชมบ้างนะครับ นี่ติดมากติดน้อยจะติดนะครับนี่ครับ จุดนี้นำไปเป็นหลักการพิจารณาในกรณีพระที่เลี่ยมมาได้นะครับ เลี่ยมกรอบมาได้นะครับไม่สามารถดูขอบตัดได้ครับ นี่ และจุดต่อมานะครับ ให้สังเกตนะครับบริเวณเข่าขวา ของพระพรหมนะครับ ตรงหัวเข่านะครับ ซ้ายมือเราเนี่ยครับจะมีเม็ดไข่ปลานะครับอยู่1เม็ดคมๆเลยนะครับ นี่ขึ้นเป็นเม็ดเลยนะครับ จะคมเลยนะเพื่อนๆนี่ มาครับ เดี๋ยวลองไปรับชมด้านหลังเหรียญกันนะครับ เมื่อพลิกหลังเหรียญมานะครับเพื่อนๆ พื้นเหรียญนะครับจะมีผดขึ้นเล็กน้อยนะครับ บางเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับบางเหรียญก็จะพื้นผิวเหรียญก็จะเป็นเหมือนผิวมะระนะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับจะมีผดนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเหมือนผิวมะระเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นผิวมะระเลยนะครับ เป็นเหมือนเม็ดทรายเต็มเลยนะครับ และจุดต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนี่นะครับ บริเวณพื้นร่องแขนนะครับ ของแขนขวาของพระพรหมนะครับจะมีรอยปูดขึ้นมาคล้ายลำแขนด้านหน้าของเหรียญนะครับ นี่ครับ อาจจะเป็นการตั้งใจแกะบล็อกนะครับ ให้เป็นมิติให้เหมือนเห็นแขนด้านหน้านะครับ นี่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่จะปูดนะครับเพื่อนๆ จะปูดออกมาครับ เหมือนเหรียญบวมขึ้นมานะครับ แต่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมลองให้ดูอีกเหรียญนะครับ นี่ครับ จะเหมือนกันนะครับ ในร่องแขนนะครับ จะเหมือนกันนะครับ เหรียญน่าใช้นะครับ แบบที่บอกครับ มีทั้งหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ และเกจิอีกหลายองค์นะครับ ทั้งพิธีการเบิกเนตรก็ถูกตามหลักประเพณีของพราหมณ์นะครับ สายอาจารย์เฮงไพวันนะครับ มาครับ เดี๋ยวดูขอบตัดนะครับเพื่อนๆ ขอบตัดนะครับ จะเป็นแบบตัดหยาบนะครับ นี่ครับ จะตัดมานะครับ จะตัดมา ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดขาดครึ่งนะครับ แล้วจะฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ทุกเหรียญครับ เนี่ย ไม่ซูม ไม่ซูม <coughs> นี่ครับ จะตัดมาแล้วฉีกเป็นเม็ดทรายนะเพื่อนๆ สองฝั่งนะครับ นะครับ ให้จดจำลักษณะตัวตัดนะครับเพื่อนๆ จะตัดมาแล้วก็ฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับ นะครับ นะครับ หลังจากที่ได้รับชมมาก็น่าจะเป็น หลักการพิจารณาเหรียญได้บ้างนะครับ สำหรับในการซื้อเก๊แท้นะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ